เวลาพูดถึง Bang & Olufsen Beolit20 นะครับ ภาพแรกที่ขึ้นมาในหัวของหลายคนเลยก็คือดีไซน์ที่แบบสวยมาก แต่เชื่อไหมครับว่าลำโพงตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างในมากกว่าที่ตาเห็นเยอะเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมมันถึงเป็นมากกว่าแค่ของแต่งบ้านสวยๆชิ้นหนึ่ง เอาละครับ วันนี้เราจะมาดูกันในทุกแง่มุมเลยนะฮะ เริ่มจากเรื่องดีไซน์ที่ทั้งคลาสสิกแล้วก็โมเดิร์นมากๆ ไปดูกันว่ารุ่นใหม่เนี่ยมีอะไรเจ๋งๆเพิ่มเข้ามาบ้าง จากนั้นจะพาไปไขความลับในการปลดล็อกพลังเสียงที่แท้จริงของมัน แล้วก็จะไปฟังเสียงจากคนใช้จริงกันด้วย และสุดท้ายครับ มาสรุปกันว่าลำโพงตัวนี้มันใช่สำหรับเราหรือเปล่า มาเริ่มกันที่จุดแข็งที่สุดของ B&O กันก่อนเลยครับ ก็คือเรื่องดีไซน์ คือ Beolit20 เนี่ยมันไม่ใช่แค่ลำโพงนะ แต่เหมือนเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งเลย ที่ผสมความคลาสสิกเข้ากับความโมเดิร์นได้แบบลงตัวมากๆ ซึ่งชื่อเสียงเรื่องวัสดุพรีเมียม ดีไซน์หรูหราของเขาเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่แล้วล่ะครับ มีเว็บไซต์หนึ่งเขาพูดได้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่า Beolit20 เนี่ยไม่ได้สร้างมาสำหรับทุกคนนะ แต่สร้างมาเพื่อคนกลุ่มที่เรียกว่าเสพติด sound สไตล์ B&O ของแท้เลย คือเสียงที่มันจะโปร่งโปร่งใสๆสะอาดสะอาด ฟังสบายๆอะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้อยู่แล้วนะ บอกเลยว่ามาถูกทางแล้ว พอมาดูdetail การออกแบบใกล้ๆนะครับ โอ้โห มันสุดยอดมาก นอกจากเรื่องเสียง True 360 ที่กระจายรอบทิศทางแล้วเนี่ย ตัวตะแกรงอลูมิเนียมก็ไม่ใช่แค่สวยนะ แต่ทนทานมากด้วย สายหนังก็เป็นแบบหนังฟอกฝาดที่เขาว่ากันว่ายิ่งใช้ยิ่งสวย และที่ผมว่ามันเจ๋งมากๆ คือดีไซน์รูตะแกรงเนี่ยแหละครับ เขาคำนวณมาเลยนะ ให้มันโปร่งถึง 45%เพื่อให้เสียงมันพุ่งออกมาได้แบบเคลียร์ที่สุด รายละเอียดมาเต็มที่สุด มาถึงคำถามที่หลายคนอยากรู้ที่สุด โดยเฉพาะคนที่มีรุ่นเก่าอย่าง Beolit 17 อยู่แล้วว่า แล้วเจ้า Beolit 20 ตัวใหม่เนี่ยมันมีอะไรใหม่บ้าง มันคุ้มค่าที่จะอัปเกรดจริงๆ เหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ถ้าเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลยนะ สิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาชัดๆเลยก็คือแบตเตอรี่ครับ อึดขึ้นเป็น 8 ชั่วโมง และก็มีที่ชาร์จไร้สาย Qi มาให้ด้วย และที่เด็ดสุดๆเลยนะ คือตอนนี้มันสามารถจับคู่สเตอริโอกับ Beolit 17 ตัวเก่าได้แล้ว โอ้โห อันนี้ดีมาก ส่วนสายหนังก็เปลี่ยนเป็นแบบฟอกฝาที่ดูคลาสสิกขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง 30%ใช่ครับ นี่คือตัวเลขของแบตเตอรี่ที่ทาง B&O เคลมว่าอึดขึ้นกว่าเดิม ถ้าเราฟังในระดับความดังปกตินะครับ ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่แฟนๆ B&O เขาเรียกร้องกันมานานเลยล่ะ และนี่ครับคืออีกหนึ่งความเจ๋งของรุ่นนี้ คือด้านบนของลำโพงเนี่ยมันไม่ได้มีไว้แค่สวยๆ หรือวางของนะ แต่มันเป็นที่ชาร์จไร้สาย Qi ในตัวเลย แค่วางโทรศัพท์ที่รองรับลงไป มันก็ชาร์จได้ทันทีเลย เป็นการผสมผสานดีไซน์คลาสสิกเข้ากับฟังก์ชันยุคใหม่ที่แบบฉลาดมากๆครับ มาถึงเรื่องเสียงกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งผมจะบอกความลับอย่างหนึ่งให้ฟังนะ คือคนส่วนใหญ่ที่ซื้อ Beolit 20 ไปเนี่ย ยังไม่เคยได้ยินเสียงที่ดีที่สุดของมันจริง ๆ เลย เพราะว่าพลังที่แท้จริงของมันเนี่ย มันซ่อนอยู่ครับ แล้วก็ต้องมีการปลดล็อกกันนิดหน่อย
ขนาดผู้เชี่ยวชาญด้าน B&O อย่างคุณสตีฟจาก Sound Heavenly นะครับ ถึงกับบอกเองเลยว่าคนส่วนใหญ่ที่มีลำโพงรุ่นนี้ยังไม่เคยได้ยินเสียงที่ดีที่สุดของมันเลย นั่นก็หมายความว่าเรายังสามารถรีดประสิทธิภาพจากมันได้อีกเยอะเลยแหละครับ
แล้วจะปลดล็อกเสียงยังไงนะ ง่ายนิดเดียวครับ แค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้นเอง 1. โหลดแอป B&O มาก่อนเลย 2. เปิดแอปแล้วเข้าไปที่เมนูที่ชื่อว่า Beosonic ที่มันจะเป็นวงล้อปรับเสียงนะครับ แล้วก็ 3. ตั้งค่าตามสูตรลับที่เรากำลังจะบอกต่อไปนี้ได้เลย
เอาละครับสำหรับสายฟังเพลงนะ ลองทำตามนี้เลย ในวงล้อ Beosonic นะครับ ให้ลากจุดไปที่คำว่า relaxed จากนั้นขยายวงกลมให้ใหญ่พอดีพอดีกับคำ แล้วก็สไลด์ไปทางขวานิดหน่อย ให้จุดศูนย์กลางมันอยู่ตรงตัว D แค่นี้แหละครับ เสียงที่ได้มันจะกว้างขึ้น มีมิติขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลย เหมือนฟังจากลำโพงรุ่นใหญ่ของ B&O เลยแหละ ส่วนใครที่เป็นสายดูหนัง อยากได้เสียงแบบกระหึ่มครึมสะใจใจ ต้องลองสูตรนี้เลยครับ ลากจุดไปที่คำว่า energetic ขยายวงกลมให้ใหญ่ขึ้นอีกนิด แล้วก็ลากมันลงมาด้านล่างหน่อย แค่นี้แหละครับ รับรองเลยว่าเสียงเบส เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ จะมาเต็มเหมือนเปลี่ยนห้องนั่งเล่นให้กลายเป็นโรงหนังย่อมๆเลยทีเดียว
เอาละครับ หลังจากที่เราฟังเคล็ดลับจากผู้เชี่ยวชาญไปแล้วนะ คราวนี้เรามาฟังเสียงจริง ๆ จาก community คนที่เขาใช้งานกันอยู่บ้างดีกว่าว่า เขาเจอกับอะไรกันมาบ้าง อันนี้คือแบบ real ๆ ไม่มีกั๊กเลยนะครับ
เริ่มจากเสียงชมก่อนเลย มีผู้ใช้งานใน Reddit เขาบอกว่าสิ่งที่เจ๋งที่สุดเลยคือ มันสามารถจับคู่กับ Beolit 17 ตัวเก่า เพื่อทำเป็นระบบเสียงสเตอริโอได้ อันนี้ถือเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่มีรุ่นเก่าอยู่แล้ว คือไม่ต้องทิ้งของเก่าเลย เอามาใช้คู่กันได้เลย แต่แน่นอนครับ มีคนชมก็ต้องมีคนติ จุดที่หลายคนโดยเฉพาะสายเทคโนโลยีเนี่ยบ่นกันเยอะมากก็คือทำไมยังไม่มีบลูทูธ 5.0 อีก ซึ่งก็นะ เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังจริง ๆ ครับสำหรับลำโพงราคาระดับนี้ที่เปิดตัวในปี 2020
แล้วทำไม B&O ถึงยังใช้บลูทูธ 4.2 อยู่ล่ะ เหตุผลหลักๆ เลยนะครับ ก็เพื่อให้มันยังสามารถจับคู่สเตอริโอกับ Beolit 17 รุ่นเก่าได้นั่นเอง และถ้าว่ากันตามตรงนะ ในแง่ของการสตรีมเสียงเพื่อฟังเพลงแล้วเนี่ย Bluetooth 5.0 ก็ไม่ได้ให้คุณภาพเสียงที่ดีกว่า 4.2 อย่างมีนัยสำคัญอะไรขนาดนั้นครับ
และนี่คืออีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่ผู้ใช้เจอมาตั้งแต่รุ่น 17 แล้วก็ยังคงอยู่กับรุ่น 20 ครับ คือถ้าเราเปิดเสียงดัง ๆ ไปด้วย แล้วก็ชาร์จไปด้วย แบตมันจะลด ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แบตมันลดลง เพราะว่าลำโพงมันกินไฟมากกว่าที่ชาร์จเข้าทำให้ต้องยอมลดเสียงลงมาเหลือสัก 40%เพื่อให้แบตมันชาร์จเข้า ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากจริง
ที่ตลกร้ายก็คือ ในคู่มือของ B&O เองเนี่ยมีคำเตือนเรื่องการล้มคว่ำของลำโพงด้วยนะครับ ซึ่งผู้ใช้หลายคนก็บอกว่าแบตเตอรี่มันก็ล้มคว่ำเหมือนกันเลยเวลาเปิดเสียงดังๆ แหม่ช่างบังเอิญจริง ๆ เลยนะ และถ้าจะเอาไปใช้นอกบ้านล่ะ ก็ต้องบอกตามตรงว่าอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ครับ มีผู้ใช้บอกว่าพอเอาไปใช้ในที่โล่งๆแล้วเนี่ย เสียงมันจะดูบาง แล้วก็เหมือนหายไปกับอากาศเลย ฟังไม่ค่อยชัด สรุปง่ายๆก็คือ Beolit 20 เป็นลำโพงสำหรับในบ้านมากกว่า ที่ที่เสียงมันจะสะท้อนก้องกังวาน แล้วก็ได้บรรยากาศที่ดีที่สุดครับ เอาละครับ หลังจากฟังมาทั้งหมดแล้ว ทั้งข้อดีข้อเสีย จุดที่ต้องระวังรวมไปถึงเคล็ดลับต่างๆ คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วลำโพง Beolit 20 ตัวนี้ มันเหมาะกับใครกันแน่ ถ้าให้สรุปแบบรวบรัดเลยนะ ข้อดีของมันก็คือดีไซน์ที่สวยแบบกินขาด มีชาร์จไร้สายแบตอึดขึ้น เสียงปรับแต่งได้เยอะมาก แถมยังต่อกับรุ่นเก่าได้ด้วย แต่ข้อเสียก็คือบลูทูธที่ยังเป็นรุ่นเก่า ปัญหาแบตตอนเปิดดัง ๆ ที่ยังอยู่ ไม่เหมาะกับ outdoor แล้วก็แน่นอนครับ ราคาที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นครับ ถ้าเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับดีไซน์ที่สวยงามเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเอกชิ้นหนึ่ง ชอบคุณภาพเสียงที่เน้นรายละเอียดสำหรับการฟังในบ้าน และเป็นแฟนของ B&O อยู่แล้วลำโพงตัวนี้คือคำตอบเลยครับ แต่ถ้าเป็นสายลุย ชอบดูสเปค เทียบตัวเลข หรือเน้นพกพาสะดวกสะดวก อันนี้อาจจะต้องมองหาตัวเลือกอื่นครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้นะครับว่า ในยุคที่ทุกคนแข่งกันเรื่องสเปค ประสบการณ์และความรู้สึกที่ได้จากของพรีเมียมแบบนี้ มันยังคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายอยู่หรือเปล่า ซึ่ง Beolit 20 ก็เป็นเหมือนตัวแทนของคำถามนี้เลย เป็นคำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ